ถ่ายปลาเอก
โอ้เนี่ย
เอาปลาไปซักไปซักปลา
อืม
มึง
ตำเมี่ยงตำเมี่ยง
ก็บอกหรือยังว่า
ฉีกต้องฉีก
อืม
บ่ายสอง
ปลาร้าปลาฉลามนะครับ
อืมเอาไปกันกินไปครับ
เออเอาก็หมุนอยู่ติวะ
อื มใครไม่จามคนนั้นเป็นปอบ
มันไม่เน็ตเลย
นะ
ใครไม่จามคนนั้นเป็นปอบ
พี่เป็นปอบอะ
เออกูจาม
ผีเขมรด้วย
บ่มีเน็ตบ่
เฮ้ย
ไอ้นี่นี่กินอยู่ไหมเนี่ยมี
อืม จุบจับจุบจับปุ่นน่ะเออมืออย่าสั่นดิ
มันมีเน็ต
ของปลาเล็กครับผม
ฮะ
ของปลาเล็ก
แดกอร่อยป่ะไม่มีน้ำหน่อย
ไหนบอกไปกินปลาแดกสารวัตร
งาม
อืม
ฮะ
บ้าบ่ตำเนียงมีน้ำเข้มตัวละจะหยุดเด้อ
การกันตำเนี่ยกิน
เฮ้ยคนตำเนี่ยคนตำครับดูหน้าตามันเนี่ย
กินบ่จำเนี่ย
อืม
มาจัด
หน้าอย่างกระปวกทำกับข้าวอร่อยโคตรอร่อยเลย
โอ้เมียงไหม
โอ้ยคนรอ
มันจะควรอ่ะ
ก็ใส่อะ
ไปไปข้าวเดียว
เป็นไงตำเองกินเอง
กินซักผ้าข้าวเดียวไม่พูด
ไม่ไหวกินเดียว
เอาฝาเนี่ยร่ม
ฮะ
เอาฝาเนี่ยเอาฝาชม
เฮ้ยมันเปรี้ยวอยู่แล้ว
ลงล่างหนึ่งคนเดียว
อยู่ลาวเริ่มเลย
โอ้เศร้ากินไปเลยเป็น
แปดเจ็ดสามศูนย์
ฮะ
เพชรว่าเศร้ากินไปเลย
ตามไปเข้าตู้มาอีกเหรอตู้เย็นก็มาเยอะ
เดี๋ยว รถตัวแกมากเลย
รถไม่เนาะ
ตัวแกสูไหมมันจะตัวแกเปรี้ยวแกมือมัน
แกแกเมื่อ
เออเอามาให้กูหลายๆอะเอามาอู้ๆหน่อยไหม
โอ้อัดก็ละร้อยสี่สิบเนาะก็ละร้อยเว้ย
บอกแปลวไปซื้อบนนะเอาล่างอย่างเดียว
ซื้อบ่กลับเว้ยซื้อบ่ขึ้นบนขึ้นล่างขึ้นบนเลย
มีตัวปลาร้าด้วย
ได้ค่อยๆเลยสิได้ที่แล้ววะ
ดีใจเบิดถือเบิดแต่ว่ามันบ่ได้ ถือเบิดถือบนหนึ่งถึงล่าง
อ๋อนี่เกี่ยวผมกิน
อืม อืม
นี่กูข้ามันก็สูงว่ะ
แต่จินดาบอกให้กินมากไอ้กล้วยเอ๊ะเมื่อคืนมื้อนี้ไม่ได้กินแล้วเพราะว่ากินอันนี้มันซอยกดไหลย้อนมันเกลือกกระเพาะคนหลายอย่างมันเกลือก
กูได้อยากกินอย่าง
กินตัวเลยเหรอ
บอกกันเมื่อคืนนี้
ฉีกดิฉีกดิ
ว่ามันนี้ได้กินเลย
อะไร
ฉีกอืม
มันลำบากอย่างเงี้ยสมัย
เออ
YouTube
มันเป็นอันกินอันอยากเลย
เอาจะได้ไปสักทีไอ้นี่มันจะแดกอยู่นี่แหละ
สิกินกับบ่กล้ากินเลย
อ้าว
อ่าแม่งไม่ได้ไปสักทีหรอก
เด้อ
ไปไปไปแล้วไป
เดี๋ยวรถก็ติดอีก
ไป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 
รถยิ่งติดอยู่พระรามสี่อะ
อืมมาทางรับอยู่คำทางละอ่ะทำไหนนะ
ดูเด็กช่างแล้ว
อืม
อยู่บ้าน
อืม
เป็นเบิ่ง
เห็นหน้ามันกินเลยต้องเห็นหน้ามันด้วย
อืม
อยู่บ้านไรขี่รถก็สื่อรถจับอยู่บ้านกูพุ่น
เพื่อกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ
จ้า